สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้ปาปาภาจะมาแกะกล่องนะคะสกุชชี่ตัวใหม่นะคะได้ข่าวว่าจะเลิกเล่นสกุชชี่กันแล้วหรอ <laughs> อย่าพึ่งนะพี่ภาเพิ่งจะเก็บสะสมเองคือเอาตรงๆเลยส่วนตัวนะไม่กล้าเก็บหรอกตอนแรกอะ่ะอืมแบบคิดว่ามันแพงอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเล่นไปเล่นมาเออมัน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 มีความรู้สึกชอบจริงๆด้วยอะ่ะเหมือนเราชอบแบบแต่งหน้าแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะเป็นความรู้สึกชอบประมาณนั้นน่ะแล้วก็เวลามีอันนี้แล้วอะก็อยากมีอีกอันอะไรอย่างเงี้ยอยากมีไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่างว่าเนาะน้องๆชอบอันไหนก็ซื้อแค่เฉพาะอันที่ชอบจริงๆเนาะไม่แบบไม่ต้องซื้อแบบเวอร์วังอะไรขนาดนี้เนาะแต่ว่าพี่ภาน่ะก็เหมือนเป็นตัวแทนที่เหมือนเอาแบบอะไรที่มาใหม่อ่ะเราก็เอามาให้ดูเพื่อเป็นแบบโจทย์ตัดสินใจว่าเออบางทีน้องอาจจะอยากซื้อตัวนี้สีนี้มันกลิ่นอะไรไม่ชัวร์ไม่แน่ใจอะไรอย่างเงี้ยบีบออกมาสโลไหมหรือว่าหน้าตาเป็นยังไงอะไรเงี้ยพี่ภาก็จะเป็นตัวแทนมาแสดงแสดงไหมไม่แสดงให้ดูว่าเออมันเป็นประมาณนี้นะอย่างนี้นะน้องจะได้เหมือนมีตัวเลือกมากยิ่งขึ้นเนาะว่าเออมันสโลเบอร์นี้กลิ่นมันกลิ่นนี้แล้วหน้าตาเป็นยังไงอันเนี้ยค่อนข้างที่จะชิ้นเล็กมากเลยนะคะเป็นแบบมินินะเป็นของร้านชวานั่นเองนะคะนี่โลโก้ชวาทั้งข้างหน้าทั้งข้างหลังเลยนะเป็นหมาของพี่กิ๊บนั่นเองเนาะเป็นโลโก้หมาของพี่กิ๊บน่ารักดีนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองแกะทีละอันเนาะมีทั้งหมดกี่สีอ่าหนึ่งสองสามสี่มีทั้งหมดสี่สีเลยนะคะอันนี้เราจะมาแกะสีธรรมดากันก่อนโอ้โหแพ็กเกจคือแกะหนึ่งแกะสองแล้วก็มีแกะสามด้วยนะอันนี้เป็นหมาไม่ใช่เหรอพี่ภาทำไมเป็นแกะไอ้อะอย่าเล่นมุกอย่าเล่นมุกนะคะเอามาเลยโอ้หมา friendly นะคะหรือจริงๆแล้วเขาหน้าตาเหมือนบูลด็อกเนาะจริงๆเป็นบูลด็อกเล็กปะจริงๆพี่ภาก็เป็นส่วนตัวชอบหมานะแต่ว่าพันธุ์นี้ไม่ไม่เคยเลี้ยงเลยนะคะดูสิเป็นมาการองนั่นเองนะคะพิสูจน์กลิ่นโอ้ยอันนี้หอมหอมอ่ะเอ้ยชอบอ่ะลองบีบเลยโอ้โอเคเลยนะคะ slow มาก slow life มากนะคะชีวิต slow life มากแล้วเขาก็จะมีข้างในนะคะมาให้ด้วยนะคะคู่กันอันนี้เป็นสีครีมนะคะไส้มาการองสีชมพูอันนี้ก็เป็นสีชมพูเหมือนกันอ่ามาคู่กันแบบนี้เนาะสีต่อไปกันเลยค่ะหอมเอาสีดำดีกว่าเนาะแกะหนึ่งนะให้ดูอีกรอบหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวเผื่อดูไม่ทันนี่หนึ่งสองและสามกว่าจะออกมาได้เฮ้ยตัวสีดำน่ารักมากเลยดูสิอันนี้ตัวสีดำอันนี้สีทองนะอันนี้สีทองทองไส้มาการองสีขาวไส้มาการองสีขาว หอมมากมากเลยอ่ะ กินเหมือนอะไรล่าสุดเพิ่งเคยได้กินมาการองนึกออกไหมไม่ไม่เคยกินนะมาการองเนี่ยกินเหมือนเลยไปซื้อมาจากแฟชั่นนะมาการองอันนั้นบีบ กินอะไรอ่ะ อีกที อ้ากินอะไรเจ๊ซื้อมามันจะแบบมันจะแบบเปรี้ยวๆแล้วก็เป็นเหมือนแบบโอ๊ยเยอะเจ๊พา <laughs> คิดว่าเปรี้ยวๆแล้วเหมือน จะเป็นบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่อะไรก็ไม่เชิงเนาะอุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะสีดำก็น่ารักดูสิพอเขาอยู่ด้วยกันแล้วเขาทำหน้าคนละหน้านะให้ดูสองอันก่อนเห็นไหมตัวนี้จะเป็นตาแบบนี้อันนี้เป็นตาอีกแบบ อืมหอมแตกต่างกันนะคะตัวต่อไปนะคะ สีชมพูค่ะ ทาดา เป็นสีชมพูไส้แดงนะคะไส้สีแดงอันนี้ก็สีแดงแน่นอนนะคะเป็นตัวเชื่อม อ้า หอม เฮ้ยทำไมทำหอมขนาดนี้อ่ะ หอมมากโอ้ my god หอมหอมหอม คือเป็นเหมือนเป็นกลิ่นใหม่ที่เคยได้กลิ่นเลยนะแต่ตัวนี้ไม่ค่อยสโลเท่าตัวอื่นแปลกมากดูดีๆอ๋อแต่พี่ภาชอบเนื้อนี้มากกว่าชอบแบบไม่ค่อยสโลเยอะอ่ะ อ้าทำไมยังไงเดี๋ยวจะลองบีบให้ดูเนาะหนึ่งสองสาม เห็นปะตัวนี้ไม่ค่อยสโลตัวนี้ดูสโลกว่า แต่อย่างเงี้ยคือมันไม่ต้องรออันนี้สโลช้ากว่านะ แต่นี้หอมมากเลยอ่ะชอบ อ้าหอมชอบ ใช่ปะ ชอบอ่ะอ่ะสีสุดท้ายแล้วนะสีสุดท้ายแล้ว ทาดาใส่มากระลองสีขาวอันนี้เป็นสีน้ำตาลนะอันนี้ก็จะออกเหลืองๆค่ะเป็นแบบนี้โอ้ยน่ารัก ฮะ กลิ่นกาแฟ เป็นกลิ่นกาแฟ ดูสิ อู้ ทำเบาเหมือนกันเลยดูสิดูสิน่ารักมากเลย โอ้โห หอมอ่ะแล้วก็แบบฟินมากอ่ะ อันนี้มันแบบถือแบบว่าน่าจะมีไว้ในคอลเลกชันนะคะ เพราะเป็นกลิ่นกาแฟยังไม่เคยมีสกุชชี่กลิ่นกาแฟเลยพี่ภานี่เป็นตัวแรกนะเดี๋ยวจะให้ดูว่าทุกตัวทำหน้าตาคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันดูสิ อันนี้ก็จะเป็นหูหูเหมือนกันแต่ว่าตาคนละตาคนละแบ๊วนะ อีกอันหนึ่งนะคะ ไม่สิอีกสองอันนะคะดูสิอันนี้เป็นตาตาหัวใจน่ารักน่ารักสุดแล้วตาหัวใจนะอันนี้ก็จะเป็นตาแบบ ตาแบ๊วๆอย่างงี้นี่ตาลีลีกลมๆน่ารักอ่ะ น่ารักมากเลยดูสิมีสี่อันอย่างนี้น่ารักจริงๆอ่ะอ่าซื้อมาอย่างละสองเนาะ อย่างละสองสีนะเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูอีกทีเนาะน่ารักมากเลยนะคะน้องๆคนไหนสนใจนะสามารถหาซื้อได้ที่พี่กิ๊บนะคะร้านชวานะคะเป็น ไอ จี พี่กิ๊บนะคะเข้าไปเลือกชมได้มีสกุชชี่หลากหลายแบบนะคะอันนี้มาใหม่เนาะถ้าเป็นแบบเก่าๆก็อาจจะหมดไปแล้วแลไปแล้วอย่างเช่นแตงโมพี่ภาอะไรเงี้ยไม่มีแล้วน้องๆถามกันเยอะมากนะไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากเก็บสะสมรีบจับจองเลยเพราะว่าหมดแล้วหมดเลยแน่นอนนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ป้าพาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าอีกแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ